งานอดิเรกทำเงินได้ของแต่ละราศีในช่วงกักตัวโควิด -19 นั่น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ KebSatang TV นะครับ กับผมนะครับ อาจารย์อาทิตย์พรหมญาณครับ วันนี้นะครับเรามีหัวข้อที่แปลกใหม่และสดมานำเสนอต้องกล่าวก่อนว่าก่อนอื่นนะครับ ด้วยสถานการณ์นะครับที่มันตอนนี้มันกำลังอยู่ในภาวะมึนๆงงๆบางคนจะรู้สึกอิ่มตัวว่าตอนนี้ ประเทศเราหรือทั่วโลกกำลังเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะบอกว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของไวรัสที่ชื่อโควิดนะครับ 19 ระบาดอยู่นั่นเองก็เป็นที่มาของคลิปนะว่าทุกคนจะต้องถูกกักตัวอยู่กับบ้านก็เรียกว่ากักตัวเพื่อชาตินะครับช่วยคุณหมอหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ทำให้เกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าคนเราตอนนี้ก็นับเวลาได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วการที่กักตัวเองอยู่กับบ้านนะครับนอกจากจะรู้สึกว่าบางคนก็ทำอันนั้นทำอันนี้จนเบื่อแล้วดูทีวีดู Netflix นะครับดูบางคนก็อาจจะเป็นว่าเรียกว่าดูซีรีส์นะครับดูอะไรก็แล้วแต่ทำอะไรหลากหลายแล้วรู้สึกว่ามันยังเบื่อยังไม่หายเซ็งยังแก้เบื่อไม่ได้วันนี้นะครับทางผมนะครับ KebSatang TV นะครับมี ข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอนะครับที่เป็นเรื่องของงานอดิเรกแต่ว่างานอดิเรกอันนี้มันไม่ธรรมดาเพราะต้องเป็นงานอดิเรกที่ทำเงินได้
ทำเงินได้
นะครับงานอดิเรกที่ทำเงินได้ในขณะเดียวกันนะครับทำเงินได้ถ้าเป็นงานอดิเรกที่ทำเงินได้เนี่ยก็สามารถหาอ่านได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปแต่สำหรับช่องเรานะครับพิเศษกว่านั้นคืองานอดิเรกทำเงินได้ของแต่ละราศีในช่วงกักตัวโควิด -19 นั่นเองนะครับก็จะเป็นที่มาก็จะบอกให้เลยว่าแต่ละราศีนะครับทำอันไหนเหมาะทำอันไหนไม่ดีนะครับอันไหนที่ไม่เหมาะแล้วก็เป็นในเรื่องของว่าทำแล้วสะสมทักษะประสบการณ์นะครับให้มันได้อะไรขึ้นมาก็ไปตามดูกันครับว่าราศีไหนมาเริ่มกันที่ราศีมังกรนะครับมาดูกันว่าราศีมังกรนะครับสำหรับดวงของตัวเองนะครับงานที่เหมาะกับช่วงกักตัวช่วงนี้หรือว่างานอดิเรกที่เหมาะกับตัวเองนะครับมันคืองานอะไรครับต้องบอกกันเลยว่าราศีมังกรนะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับเป็นคนที่มีความคิดวิเคราะห์ค่อนข้างละเอียดเพราะฉะนั้นงานที่เหมาะกับช่วงนี้ก็คืองานที่เป็นพวกไลฟ์สดต่างๆครับไลฟ์สดบนอะไรบ้างครับบน Facebook ครับบน YouTube ครับ Instagram ครับก็งานที่เหมาะกับพวกนี้แล้วก็งานที่เป็นพวก ที่ใช้พวกนี้เขาเรียกว่าพวกไลฟ์สดทั้งหลายแหล่นะครับไลฟ์สดแต่ว่าไลฟ์แล้วต้องไลฟ์อะไรบ้างภายในคลิปหรือในไลฟ์นะครับก็ให้เป็นพวก กิจวัตรประจำวันนี่แหละครับงานกิจวัตรประจำวันที่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แบบ DIY เช่นซ่อมเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ซ่อมโทรศัพท์ครับซ่อมอะไรที่มันเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์สมัยนี้นะครับบางคนก็เป็นโน้ตบุ๊กใช่ไหมครับโทรศัพท์นะครับ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ DIY ตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็น how to บางคนก็คือตั้งแต่ถอดออกมายันประกอบเลยบางคนก็แบบเขาเรียกว่ารื้อออกมาประกอบซ่อมเสริมหรือว่าอะไรเกิดขึ้นหรือบางคนเอาง่ายๆเลยก็เป็นเรื่องของการเปลี่ยน ฟิล์มโทรศัพท์ง่ายๆครับอย่างนี้แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเล่นดนตรีครับเล่นดนตรีในเรื่องของอะไรบ้างบางคนก็มาเขาเรียกว่า cover เพลงสดๆ cover การเต้นก็ได้หรือบางคนจะเป็นการร้องเพลงการดีดกีตาร์การโชว์สเต็ปโชว์ฝีไม้ลายมืออะไรทุกอย่างได้หมดเลยที่เป็นเกี่ยวข้องกับ music ทั้งหมดทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับงานที่เป็นประเภทแบบพวกงานแม่บ้านพ่อบ้านงานปัดกวาดเช็ดถูงานทำความสะอาดบ้านด้วยครับพวกนี้เวลาไลฟ์นะครับมันก็จะมีคือถามว่าทำไมต้องเป็นพวกไลฟ์งานทำความสะอาดบ้านอาจจะเป็นเรื่องของการทำแบบว่าสอน how to พวกงานเข้าครัว งานทำความสะอาดอะไรบางอย่างที่มันดูเหมือนว่าเราไม่ทำสะอาดอย่างเช่นถ้าเท่าที่ความมีความสนใจตอนนี้ก็มีความสนเขาเรียกว่าบางคนอาจจะเป็น how to เปลี่ยนหลอดไฟ อะไรอย่างนี้ที่แบบเป็นอะไรง่ายๆง่ายๆนะครับมันที่มันสามารถแล้วงานพวกนี้นะครับนอกจากคุณจะได้ subscriber เพิ่มขึ้นคุณได้ follower เพิ่มขึ้นในการติดตามคุณมันก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเพิ่มขึ้นมาในอนาคตได้ครับถึง 29 กุมภาพันธ์นะครับผู้ที่เกิดในช่วงนี้นะครับก็จะงานอดิเรกนะครับทำเงินนะครับสำหรับช่วงโควิดนะครับมันก็คือต้องบอก character ก่อนว่าราศีกุมภ์เป็นคนที่ทำได้หลากหลายอย่าง เป็นคนที่สามารถเขาเรียกว่าเรียนรู้ได้หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาทำได้หลายอย่างก็คือผมก็จะนำเอาความพิเศษส่วนนี้มาผนวกเข้าไปเลยว่าเขาบอกว่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันเขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์แบบเขาเรียกว่า จับปลาหลาย ๆ มือพร้อมกันนะครับสิ่งที่เหมาะก็คือช่วงนี้นะครับพวกเกี่ยวกับอาหารนะครับเกี่ยวกับการทำอาหารทั้งหลายแหล่นะครับอาหารคาวอาหารหวานซักอบรีดก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะพูดเรื่องอาหารนะครับถ้าในนี้ที่มันขึ้นมาเหมาะนะพวกของทอดครับช่วงนี้ของทอดหลากหลายครับแบบของทอดพวกลูกชิ้นทอดหรือว่าอะไรทอดมันจะมีทอดแบบน้ำมันทอดแบบมาอบความดันก็ดีอะไรอะไรแบบนี้เกิดขึ้นคนบางคนนะครับมีความสามารถเกี่ยวกับพวกด้านการตรวจสอบเอกสารด้านการค้นหาเอกสารหรือว่าพวกเรียกว่าการแก้ไขเอกสารทั้งหลายแหล่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาทำเงินอีกช่วงหนึ่งนะครับที่ว่าสามารถนะครับนำเอาความรู้ความสามารถมาใช้ในการแปลเอกสารหรือว่ารับจ็อบเพิ่มเติมช่วงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่มาเหมาะเลยก็คือเรื่องของการออกกำลังกายครับช่วงนี้ใครที่คิดว่าตัวเองมีความสามารถในการเป็นไอดอลนะครับในการออกกำลังกายสามารถขายคอร์สออกกำลังกายถ่ายคลิปหรือว่าอะไรที่เป็นการออกกำลังกายเป็น how to ตัวเองตั้งแต่ day 1 ยัน day 100 ได้ก็เขาสามารถทำได้ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะเหมือนกันว่าออกกำลังกายง่ายๆในสไตล์ช่วงสไตล์โควิดหรือว่าอะไรแบบนี้ก็ไม่น่าพลาดเลยครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับในคำถามว่าเอ้ยสำหรับราศีตัวเองนะครับดวงได้อื่นๆหรือว่าอะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงมีคำถามอะไรนะครับสามารถเม้นไว้ข้างล่างได้เลยนะครับถ้าคำถามที่ดีน่าสนใจเดี๋ยวผมจะนำมาทำเป็นคลิปแจกแจงรายละเอียดแบบนี้ต่อไปก็อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับกดแชร์นี่แชร์เผื่อพวกเพื่อนๆญาติฝูงพี่น้องได้หมดเลยนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ